ถ้าคุณอยากได้คอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งที่มันเล็กเล็กมากๆ อย่างเช่นตัวนี้ Thermaltake TR100 เล็กขนาดไหน ดูทางขวาดิครับ นี่ Mid Tower นะ ดูทางซ้ายดิครับ อันนี้เกือบ Full Tower ละ อันเนี้ยเล็กๆ เขาเรียกว่า ITX Thermaltake TR100 ตัวเนี้ยการดีไซน์คือด้านเนี้ยมันจะโชว์เฉพาะการ์ดจอ ด้านหลังอีกอันนึงเนี่ยนี่คือเต็มนะครับ เมนบอร์ดจะเล็กแค่นี้ ชุดน้ำ CPU RAM Power Supply จะเล็กแค่นี้เห็นปะถ้าคุณอยากประกอบแบบนี้ประกอบได้ แต่ราคาจะไม่ได้ถูกนะ เห็นปะราคานี้120,000 3แต่ว่าการ์ดจอก็ของก็แน่นเหมือนกันแหละครับ 5080 เหมือนกันเนาะเคสมันเล็กใช่ไหมการ์ดจอต้องแบบเล็กแบบ SFX เมนบอร์ดคุณต้องเป็นแบบ ITX แบบนี้ อันนี้คือ X80-I Gaming Wi-Fi ROG บอร์ดเล็กแค่นี้ อีกอันหนึ่ง power supply ที่ต้องเล็กแบบ SFX คือมันเล็กจริง ๆ นะ Corsair SF850 นี่คือ power supply power supply จะเล็กแค่นี้ เมนบอร์ดตัวแค่เนี้ย ITX แค่เนี้ย จบเลย เมนบอร์ดเล็ก power supply เล็ก คุณจะใส่เคสเล็กได้ แต่ราคาจะไม่เล็กตาม iHAVECPU ก็รับประกอบด้วยนะครับ ถ้าคุณอยากได้แบบเคสแบบเล็กๆ หิ้วได้ ยกไปไหนได้แล้วมันก็เท่ด้วย ITX จาก iHAVECPU ครับ